พระเวสสันดร ผู้บำเพ็ญทานบารมี พระเวสสันดรครองราชย์ตั้งแต่พระชนมายุได้สิบหกพรรษา อภิเษกสมรสกับพระนางมัตสี เจ้าหญิงแห่งแคว้นมัททะ มีพระโอรสและพระธิดาคือ เจ้าชายชาลี กับเจ้าหญิงกันหา พระเวสสันดรใจบุญมาก สร้างโรงทานไว้บริจาคทานให้แก่คนยากจนถึงหกแห่ง ต่อมาได้ทรงบริจาคช้างปัจจัยนาค ซึ่งเป็นช้างมงคลให้แก่แคว้นกลิงคราชที่ส่งทูตมาขอ ทำให้ชาวเมืองสีพีไม่พอใจ ถึงกับพากันไปกราบทูลพระเจ้าสัญชัย พระบิดาให้เนรเทศออกไปเสียจากบ้านเมือง พระบิดายอมทำตามมติของมหาชน พระเวสสันดรเองก็ยอมรับ แต่ก่อนจะจากไปนั้น ได้ทูลขอโอกาสบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่ เรียกว่า สัตตสดกมหาทาน คือให้ของอย่างละเจ็ดร้อยเป็นทาน ซึ่งพระบิดาก็ทรงอนุญาต ฝ่ายพระนางผุสดีผู้เป็นพระมารดาเสียพระทัยมากถึงกับร่ำไห้ พระเจ้าสัญชัยสุดสงสารพระนางมัตสีและพระเจ้าหลานทั้งสองพระองค์ยิ่งนัก จึงตรัสขอให้พระนางมัตสีและพระเจ้าหลานอยู่ แต่พระนางมัตสียืนกรานที่จะขอตามเสด็จพระสวามีไปอยู่ป่าด้วย ระหว่างทางที่จะไปเขาวงกตต้องผ่านเมืองเจตราช พระเจ้าเจตราชทรงถวายการต้อนรับและทูลเชิญให้เสด็จครองราชสมบัติที่บ้านเมืองของพระองค์ แต่พระเวสสันดรทรงปฏิเสธ และให้เหตุผลของการออกบวชเป็นฤาษีที่เขาวงกต พระเจ้าเจตราชจึงถวายคำแนะนำทางที่จะไป และให้พรานเจตบุตรไปปรนนิบัติระหว่างทาง ณ หมู่บ้านทุนวิทะในแคว้นกลิงคราช มีครอบครัวผัวแก่เมียสาวอยู่คู่หนึ่ง ผัวแก่ชื่อชูชก ส่วนเมียชื่ออมิตดา นางอมิตดาบอกชูชกให้ไปขอสองกุมารคือชาลีกับกันหามาเป็นคนรับใช้ ชูชกจึงออกเดินทางไปยังแคว้นสีพี ครั้นถึงแล้วก็ตรงไปยังเมืองเชตอุดร สอบถามหาพระเวสสันดรเรื่อยไป ขณะเดินทางอยู่นั้น ชูชกได้พบกับนายพรานเจตบุตร จึงอ้างตัวเองว่าเป็นทูตมาจากแคว้นสีพี เพื่อทูลเชิญพระเวสสันดร พระนางมัตสี พระโอรส และพระธิดากลับไปยังแคว้นสีพี ชูชกเดินไปตามทางที่นายพรานเจตบุตรบอก จนกระทั่งถึงอาสมของอจจุตะฤาษี ชูชกถามถึงทางไปอาสมของพระเวสสันดร โดยอ้างว่ามาเพื่อต้องการจะพบปะสนทนาธรรมกับพระเวสสันดร เมื่อชูชกมาถึงอาสมของพระเวสสันดร เวลานั้น พระนางมัทรีเข้าป่าไปหาผลไม้ ชูชกจึงเข้าไปขอพระโอรสพระธิดา พระเวสสันดรได้ชี้แจงเหตุผลให้พระโอรสและพระธิดาทราบ ถึงการบำเพ็ญทานอันยิ่งใหญ่ และได้ตั้งราคาค่าไถ่ที่จะพ้นจากความเป็นทาสคือ ทาสร้อยหนึ่ง ทาสีร้อยหนึ่ง ช้างร้อยหนึ่ง ม้าร้อยหนึ่ง โคร้อยหนึ่ง และทองคำร้อยลิ่ม แล้วพระเวสสันดรได้บริจาคพระโอรสและพระธิดาให้กับชูชกไป เมื่อพระนางมัทรีทราบ ทรงเสียพระทัยอย่างยิ่ง พระเวสสันดรจึงปลอบและชี้แจงถึงการบำเพ็ญทานบารมี พระนางมัทรีจึงอนุโมทนาการบริจาคครั้งนี้ การบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรยังไม่สมบูรณ์ พระอินทร์จึงแปลงเป็นพราหมณ์ไปทูลขอพระนางมัทรีกับพระเวสสันดร ถึงแม้พระเวสสันดรจะรักพระนางมัทรีมาก แต่เพื่อการบำเพ็ญบารมีสมบูรณ์จึงยอมสละพระนางมัทรี ส่วนนางมัทรีเข้าพระทัยดี จึงอนุโมทนา ฝ่ายพระอินทร์ก็ได้ถวายนางมัทรีคืนแก่พระเวสสันดร และได้ถวายพรแด่พระเวสสันดรได้แก่ หนึ่ง ขอให้พระเจ้าสัญชัยมาทูลเชิญเสด็จกลับไปครองราชย์ สอง ขอให้ช่วยปลดเปลื้องชาวเมืองให้พ้นทุกข์ สาม ให้ชาวเมืองเสพีจงมีความสุขทุกเพศทุกวัย สี่ ขอให้อย่าได้ตกอยู่ในอำนาจของสตรี ห้า ขอให้ได้พบพระโอรสพระธิดาที่พลัดพรากจากกัน หก ขอให้ได้อาหารทิพย์ทุกวันนับตั้งแต่ได้ครองราชย์ เจ็ด ขอให้มีจิตใจผ่องใสในการให้ทาน แปด จากโลกนี้ขอให้ได้เกิดไปในโลกสวรรค์ และเมื่อกลับมาเกิดในมนุษย์ก็ขอให้ได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า พระเวสสันดรน้อมรับพรของพระอินทร์ด้วยความยินดี ชูชกพาพระกัณหาและพระชาลีมาถึงทางสองแพร่ง ทางสายหนึ่งแยกไปทางอื่น ส่วนทางอีกสายหนึ่งไปเมืองเชตุดร แต่ด้วยบุญของสองพระกุมารจึงบันดาลให้ชูชกตัดสินใจไปเมืองเชตุดร เพื่อพาสองพระกุมารเข้าเฝ้าพระเจ้าสัญชัย พระเจ้าสัญชัยเห็นหลานทั้งสองก็จำได้ พระนางผุสดีเองก็เช่นกัน ทั้งสองพระองค์ดีพระทัยมาก รับสั่งให้นำทรัพย์สินและสิ่งของส่วนพระองค์มาไถ่ตัวหลานรัก และให้ทรัพย์สินอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก ส่วนชูชกโลภมาก กินอาหารเกินพอดี ทำให้อาหารไม่ย่อยและตายในที่สุด พระเจ้าสัญชัยรับสั่งให้จัดขบวนไปยังเขาวงกต ขณะนั้น พระเจ้ากาลิงคะก็ให้พราหมณ์นำช้างปัจจยนาคมาคืน พระเจ้าสัญชัยจึงนำขบวนด้วยช้างปัจจยนาค เมื่อกษัตริย์ทั้งหกพระองค์ได้แก่ พระเจ้าสัญชัย พระนางผุสดี พระเวสสันดร พระนางมัตสี พระชาลีกุมาร พระกัณหากุมารี ได้พบกัน ก็ดีพระทัย ร้องไห้จนสลบไปทุกพระองค์ พระอินทร์จึงดลบันดาลให้ฝนโบกขรพรรษตก กษัตริย์ทั้งหกจึงฟื้นขึ้นมา เมื่อเสด็จกลับพระนคร พระเวสสันดรจึงได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ปกครองนครสีพีด้วยความสันติสุข เมื่อพระเวสสันดรสวรรคต ก็ได้ไปเกิดเป็นสันดุสิตเทพบุตร บนสวรรค์ชั้นดุสิต